Good to see you again.
<laughs> You work too hard.
<laughs> Thank you, thank you very much.
做了很多的工作，
ครับเราก็แปลงเพื่อนเก่าอยู่แล้วนะครับตอนที่ท่านเป็นผู้จัดการสตง
ครับ
的这个会议啊，所做的努力啊，表示这件事儿风格
แล้วจะตอบ
行动啊，在泰国警方的这个倡导和引领之下，就是要向全球啊发出中。
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับนะ วันนี้ต้องขอบคุณทางรัฐบาลจีนนะครับ ที่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้จนถึงขนาด มอบท่านอธิบดี กรม ระดับสูงนะครับนะมา ร่วมประชุมในวันนี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าประเทศจีนเนี่ยให้ความสำคัญกับภูมิภาคนี้เป็นอย่างมากนะครับ ผมเห็นด้วยกับท่านนะครับในเรื่องของการฝึกยุทธวิธีนะครับ เพราะว่าจะทำให้ แนวชายแดนของ ภูมิภาค ทั้งในลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยมีความเข้มแข็งมากขึ้นในเรื่องของตำรวจ จะได้รู้จักกันนะครับ แล้ว รอยต่อต่างๆเนี่ยก็จะไม่มี จะทำให้การทำงานง่ายมากขึ้น
我也非
For you again
Congratulations. Yeah. And
with my cell phone.
yeah, congratulations for you.
Thank you.
And I also get a little bit.
ครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องกราบขอบคุณ สำหรับทุกฝ่ายนะครับที่ได้ร่วมกันจัดให้มีการประชุมในวันนี้นะครับนะฮะแล้วก็ด้วยความมุ่งมั่นนะครับของ ประเทศไทยแล้วก็ในส่วนของสหรัฐในสหภาพเมียนมานะครับแล้วก็ในส่วนของ รัฐบาลประเทศจีนนะครับซึ่งวันนี้ ผมเองในฐานะผู้แทนท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ต้องกราบขอบคุณ สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับซึ่งได้ มอบหมายท่านอธิบดี กระทรวงความมั่นคงสาธารณะ แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับนะซึ่งเป็น ผู้แทนระดับสูงนะครับที่ได้เข้ามาร่วมประชุมเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ว่า วันนี้รัฐบาลจีนให้ความสำคัญกับประเทศในภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง แล้วก็มีความมุ่งมั่นมีความจริงจังจริงใจ ที่จะทำให้การปราบปรามอาชญากรรม คอลเซ็นเตอร์อาชญากรรมค้ามนุษย์ ลดลงไปและหมดสิ้นไปจากในภูมิภาคแถบลุ่มแม่น้ำโขง ผมเอง มองว่าการทำงานในวันนี้เนี่ย การประชุมในวันนี้จะต้องลุล่วงเพราะว่าจากประสบการณ์ของท่านอู๋อินเฉินที่ผ่านมาท่าน สั่งสมประสบการณ์ไว้อย่างยาวนานและมีความเข้าใจ ในบริบท ของประเทศในแถบลุ่มแม่น้ำโขงเป็นอย่างดี อาชญากรรมไม่เหมือนในสมัยในอดีตวันนี้อาชญากรรมไม่ได้แยกส่วนอาชญากรรม รวมกันทั้งหมด วันนี้ อาชญากรรมค้ามนุษย์ เมื่อ ถูกหลอกลวงไป ก็ไปเป็นอาชญากรรมคอลเซ็นเตอร์ เมื่อจากอาชญากรรมคอลเซ็นเตอร์เมื่อได้เงินมาก็นำไปฟอกเงิน เอาไป ซื้อทองคำเอาไปซื้อยาเสพติดเข้าไปสู่กระบวนการค้ายาเสพติดข้ามแดน แล้ว เมื่อมีเงินอีกก็นำไปซื้อ ฟอกเงินเป็นเรือเป็นการทำประมงโดยผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นกระบวนการดังกล่าวจะเห็นได้ว่าวันนี้อาชญากรรมทุกส่วนไม่ได้แยกส่วนกัน เพราะฉะนั้นการทำงานวันนี้การบูรณาการเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้เราเดินมาถูกทางและการประชุมในวันนี้ผมเชื่อมั่นว่าจะบังเกิดผลการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมจากการ ร่วมกัน ในรูปแบบของการ กระทำ ยุทธวิธีการ เทรนนิ่งการอบรมการปฏิบัติการในรูปแบบการ บูรณาการร่วมกัน
比如说像人口贩运，可能就引起电信诈骗，引起这个洗钱的犯罪。
ในส่วนของ เวียดนาม ประเทศกัมพูชาประเทศไทยเราจะต้องไม่ถูก ตราหน้าว่าเป็นฐานของคอลเซ็นเตอร์เป็นฐานของค้ามนุษย์หรือเป็นแหล่งพักพิงนะของผู้ที่ก่อเหตุแล้วมาอาศัย พักพิงในประเทศแถบลุ่มแม่น้ำโขงอีกต่อไป เราแก้ไขภาพแล้วนะครับ นะนั้นไปต่อนะครับนะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการทำงานเนี่ยนะครับ จะใช้การทำงานผ่านแดนนะครับนะอย่างเป็นทางการและไม่เป็นทางการซึ่งในวันนี้ผมเดินทางไปทำงานที่ สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับเราได้รับความร่วมมือจาก รัฐบาลจีน อย่าง เป็นอย่างดีมากนะครับดูไบก็จะมีทุกที่จะมีไต้หวันเป็นหัวหน้าควบคุมนะครับดูไบเราจับคนไทยได้23คนนะครับนะไต้หวัน1คน ผมต้องเรียนนะครับว่า ทุกประเทศที่ไปนะครับนะไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียไต้หวัน ต่างๆนะครับโดยเฉพาะดูไบกับมาเลเซียเนี่ย ยิ่งดูไบเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าประเทศเขาเนี่ยไม่มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์และเขาไม่เชื่อว่า เราจะรู้ได้อย่างไรเราอยู่ห่างเป็นพันกิโล นะครับนะ ทุกประเทศเนี่ย เราไปทำงานแรกๆเนี่ยยากมากนะครับเพราะว่าทุกประเทศเขาบอกว่า คุณรู้ได้ยังไงเนี่ยว่าที่ คอนโดนี้ชั้น 9 ชั้น 10 มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เขาบอกคุณอยู่ห่างเป็น 6-7 พันกิโลคุณจะรู้ได้ยังไงนะครับ เขาทุกประเทศนะครับเขาจะขอเวลาเขาบอกให้ผมอยู่นิ่งๆนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะขอไปตรวจสอบก่อนแต่ทุกที่เมื่อเขาตรวจสอบแล้วตรงกับข้อมูลที่เราให้ไปทั้งหมดนะครับเขาถึงเชื่อมั่นเราแล้วก็ เข้าจับกลุ่มแล้วให้เราเนี่ยเป็นผู้สังเกตการณ์ แต่ผมมองว่าวันนี้ การ ที่ประเทศไทยนะครับนะเราได้กำหนดให้มีการประชุมร่วมกันไตรภาคีในครั้งแรกนะครับถือว่าเป็นมิติใหม่ของการทำงานในการบูรณาการร่วมกันโดยแท้จริง โดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง
ครับสำหรับการถ่ายรูปในชุดที่2นะครับขอเชิญผู้เข้าร่วมการประชุมทุกท่านถ่ายภาพหมู่ร่วมกันบนเวทีนะครับขอเชิญครับ